สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต เดี๋ยวเรามาเช็คดวงนะคะ ชาวปีชวดกันนะ ปีชวดหรือว่าปีหนูนะคะ ปีชวดหรือว่าปีหนูนะ ในดวงครึ่งปีหลังของปี 2568 ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินงานความรักในทุกสถานะความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกัน กับไพ่3ใบแรก คือไพ่ความเป็นตัวตนค่ะและแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนให้กำลังใจนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้กับณัฏฐ์ได้ ไม่ว่าจะเป็น Super Thanks หรือว่า Super Gift ต่างๆนะคะอ่ะโอเค ไพ่3ใบแรกคือไพ่ความเป็นตัวตน ต้องบอกเลยนะว่าชาวปีชวดในช่วงเนี้ย จริงๆอ่ะไพ่พระอาทิตย์ถ้าในตำแหน่งของทักษะนะคะ ก็อยู่ในตำแหน่งของปีชวดเหมือนกันนะคะ แสดงว่าในช่วงของครึ่งปีหลังอ่ะมันเป็นช่วงของการแสดงออกแสดงความสามารถ เป็นช่วงเวลาของการพัฒนาตัวเอง หรือว่าเป็นช่วงเวลาของในเรื่องของการงานที่โดดเด่นพอสมควร แน่นอนว่าเมื่อเราเด่นดังเนาะมันก็ต้องมีคนที่เขา แอบริษยานิดนึง เขาอาจจะมีในเรื่องของคำพูด ที่เข้ามากระทบเราหรือว่าทำ discredit นะคะ ให้เราเสียหายหรืออะไรต่างๆนานา ก็ช่างมันไม่เป็นไร ช่วงครึ่งปีหลังอ่ะมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอ่ะจะโดดเด่นในเรื่องของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์ที่เขาให้โอกาสนะคะ หรือบางคนบอกว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้านะ มันจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ตรงไหน เขาอาจจะมาในรูปแบบของ ซัพพลายเออร์นะคะ หรือว่ามาในรูปแบบของลูกค้าแบบเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกัน และแน่นอนนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ทำในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครในทำในเรื่องของอสังหาที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นการปล่อยเช่าเซ้งซื้อขายหรืออะไรต่างๆเนี่ย ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยก็มองว่า ถ้าคุณขายในราคาที่พอดีพอดีสมเหตุสมผล มีโอกาสที่จะปล่อยได้นะคะ ประมาณนี้ เปิดไพ่อีก3ใบคือไพ่ความเป็นตัวตนของคุณนะ โอ้ ได้ไพ่ของเสน่ห์ขึ้นมา ชาวปีชวด นี่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์มาอีกแล้วนะคะ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์หนักมากนะคะ ก็คือจะบอกว่าการเข้าหาผู้ใหญ่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ แล้วก็อาจจะได้มาจาก connection การบอกปากต่อปาก คุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่จะมีคนคอยกระจาย สิ่งที่คุณทำให้คนอื่นได้รับรู้นะคะ ดังนั้นทำดีๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมก็มีนะคะ เจ้าที่ที่บ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะดี แต่ในช่วงของครึ่งปีหลังให้ระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินและคำพูดการเจรจา คุณอาจจะโดนนิดๆหน่อยๆนะคะ ตรงที่ว่าโดนนินทาว่าร้ายแบบเนี้ยก็ได้นะ โอเค ต่อมาค่ะ เรามาดูในเรื่องของการเงินกัน การเงิน ว้าว การเงินได้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ขอดูการงานไปพร้อมๆกันเลย มองว่านะ การงานสามารถทำได้ยาวๆนะคะ การงานสามารถทำได้ยาวๆ แล้วก็อาจจะมี partner มีเพื่อนคู่คิดหรือว่ามีที่ปรึกษาที่ดี การงานช่วงนี้อยากคือบางคนนะเข้าใจสถานการณ์ก็คือเหมือนกับทำตรงเนี้ยมานานมากๆแล้ว แล้วมันเริ่มรู้สึกอิ่มตัว แล้วมันเริ่มรู้สึกว่ามันเบื่อมันเซ็งอะไรแบบนี้ค่ะ พยายามกระตุ้นปรับจูนพลังงานหรือว่า energy ของคุณนะขึ้นมาให้ได้ เพราะจริงๆอ่ะเรื่องการเงินโดดเด่นมาก โดดเด่นในเรื่องของการเจรจาด้วยนะ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของผู้ใหญ่ ย้ำอีกทีก็คือผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของทรัพย์ที่เข้ามา แล้วเข้ามาเพราะอะไร คือมันเหมือนกับเขาเต็มใจที่จะจ่ายให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภด้วยเหมือนกัน มีโอกาสที่จะถูกรางวัลนะคะ มีโอกาสที่จะถูกสลากนะคะสำหรับชาวปีชวด แล้วก็ในเรื่องของการงานอันนี้แอบมองไปถึงงานที่เป็นแนวเกี่ยวข้องกับรัฐวิสาหกิจหรือว่างานข้าราชการเลยนะคะสำหรับใครที่ทำตรงนี้ก็สามารถทำได้ยาวๆ ส่วนใครที่ไม่ได้ทำตรงนี้นะคะ ก็อาจจะมีโอกาสได้ไปดีลงานหรือว่าได้เข้าไปในสถานที่ตรงนี้สถานที่ราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจก็เป็นไปได้ การติดต่อประสานงานต่างๆ หรือใครบอกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะฉันเป็นพ่อค้าแม่ค้าปกติธรรมดาฉันจะไปเกี่ยวข้องกับตรงนี้ได้ยังไงนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะมันสามารถทำได้ในระยะยาว แต่นิดนึงตรงที่ว่าให้ กระตุ้น energy ของตัวเองอ่ะสม่ำเสมอเพราะบางทีอ่ะพอคุณเบื่อแล้วอ่ะคุณก็อาจจะเบื่อเบื่อไปเลย คุณก็อาจจะไม่ได้มีความตั้งใจในการทำทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะถ้าคุณแบบฮึดอ่ะหรือว่าอดทนในการทำหรือแบบมี energy in กับมันอะไรเงี้ยค่ะคุณจะได้เงินจากตรงเนี้ยเยอะมากนะคะในช่วงของครึ่งปีหลัง สรุปภาพรวมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานหรือแม้แต่ความเป็นตัวตนของคุณน่ะค่อนข้างที่จะดีมากนะคะในช่วงของครึ่งปีหลังทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินไม่ใช่มาดูในเรื่องของ ความรักกันค่ะเริ่มต้นจากคนโสด ความรักนะคะเริ่มต้นจากคนโสด คนโสดช่วงนี้มีการคุยเจาะแจ๊ะเหมือนกันนะคะมีพูดคุยคุยแบบคุยคุยกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ถามว่ามีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ไหมมองว่าคุณยังไม่ได้รู้สึกว่าคนคนนี้ เขาจะเข้ามา คือมันเหมือนกับว่าคุยกันได้ แต่ไม่ใช่เป็นที่ปรึกษาที่ดีอะเป็น feel นั้นอะคือเป็น feel เหมือนแบบเป็นเพื่อนกันคุยกันเวลาเหงาก็มาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นแบบนั้นมากกว่าถามว่ามีไหมมีเข้ามาค่ะเพียงแต่ว่ายังรู้สึกว่ายังไม่ใช่นะสำหรับคนโสดนะคะต่อมาค่ะเรามาดูคนคุยกัน สำหรับคนคุยกันช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาของการแสดงความเป็นตัวตนของแต่ละคนออกมาเลยนะเพราะว่า มันมีความต้องปรับตัวเข้าหากันพอสมควรนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะคือมันเหมือนกับ คุณกับเขาอาจจะคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย หรือสักพักหนึ่งแล้วมันก็เลยถึงเวลาของการแสดงความเป็นตัวตนแบบชัดเจนแสดงลักษณะนิสัยที่แท้จริงของเราออกมาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นพวกประเภทแบบชอบควบคุมจอมบงการส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอยู่ในกรอบไม่ค่อยชอบอยู่ในเกณฑ์เท่าไหร่อะไรเงี้ยฉันอยากจะทำอะไรฉันก็ทำซึ่งตรงนั้นน่ะมันอาจจะสะท้อนไปถึงลักษณะนิสัยและสะท้อนไปถึงอาชีพการงานวิธีการทำงานของแต่ละบุคคลด้วยนะคะจะมี2คนคุณเป็นใคร ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะว่าคุณเป็นประเภทแนวไหนเป็นพวกแบบรักอิสระเสรีนะคะหรือว่าเป็นพวกแบบต้องทำงานต้องมีแบบแผนทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะด้วยความต่างตรงเนี้ยมันมีความต่างกันมากดังนั้นก็เลยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการพูดคุยกันศึกษาดูใจกันมากขึ้นกว่านี้อีกนะคะแต่นะก็มองว่าแสดงว่าคุณกับเขามาถึงจุดที่สามารถแสดงความเป็นตัวเองออกมาได้แล้วก็แสดงว่าสนิทกันในระดับหนึ่งแล้วนะคะ สุดท้ายอ่ะไพ่ก็อยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะมันต่างกันได้แหละมันไม่มีใครเหมือนกัน 100% หรอกเพียงแต่ว่า ต้องรู้จักเปิดใจและรับฟังนะคะแล้วก็ไม่ตัดสินว่าคนคนนั้นนะไม่ดีดีไม่ดีต้องทำแบบนั้นสิต้องทำแบบนี้สิไม่ก็คือโอเคเข้าใจว่าพื้นฐานเขาเป็นแบบนี้ ฟิลนี้นะคะก็มองว่าสำหรับคนคุยอะถ้าปรับตรงเนี้ยได้อะมันมีโอกาสที่ จะสามารถพูดคุยกันไปต่อได้นะคะเป็นเพื่อนกันคือมองว่าเป็นคุยกันเหมือนเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยจะดีกว่า สำหรับคนที่เป็นแฟนเป็นสามีภรรยาค่ะ สำหรับตรงเนี้ยคนที่เป็นแฟนเป็นสามีภรรยากันอะก็บางครั้งอะเรามักจะไปเชื่อใจคนนอกอะค่ะหรือว่าไปฟังความจากคนอื่นนะคะมากกว่าคนของเรามากกว่าคนของตัวเองเรื่องราวสามารถที่จะสลับกันได้นะดังนั้นอาจจะต้องหันกลับมาให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความใส่ใจกับคนใกล้ตัวของเราอาจจะดีกว่านะคะ โอ้เปิดไพ่หยิบติดมา2ใบเลยยังไงเนี่ย ก็คือนัทเห็นใบนี้ก่อนนะคะนัทก็จะเอาใบนี้แล้วก็เป็นใบนี้ขยาย อาจจะมีการทะเลาะกันหรือว่าเรื่องบางเรื่องอะค่ะที่มันมีปมบาดหมางอะค่ะ ถึงขั้นกับการที่คิดที่จะเฮ้ยแบบเราหยุดพักความสัมพันธ์กันก่อนดีไหมอะไรเงี้ยมาสงบจิตสงบใจเอาไว้หน่อยดีไหมอะไรเงี้ยค่ะหรือไม่ก็มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่า อีกคนนึงอะเขาไม่สนใจเราหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าอีกคนนึงอะเปลี่ยนไป แต่วิธีการแก้ง่ายๆเลยนะคะก็คือการที่เราอะต้องหันกลับมาใส่ใจและเห็นคุณค่าค่ะของคนที่อยู่ใกล้ตัวเรามากขึ้นเท่านั้นเองแล้วก็ต้องมีการที่แบบว่า รู้จักนิ่งเงียบและเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยนะคะแล้วก็บางทีกับไพ่ใบนี้เองอ่ะมันลงลึกไปถึงขนาดที่ว่าเราดูแค่การกระทำหรือว่าดูแค่คำพูดของเขาอย่างเดียวไม่ได้อ่ะต้องดูลึกไปอีกว่าสิ่งที่เขาทำตรงเนี้ยมันคืออะไร หรือว่าจุดประสงค์ของเขาในการทำครั้งเนี้ยมันคืออะไรคือต้องมองลึกลงไปอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ใช้ความรู้สึกอะค่ะใช้เซนส์ของตัวเองใช้ความรู้สึกของเราในการตัดสินอะเพราะไม่อย่างนั้นอะพอเกิดเหตุทะเลาะกันปุ๊บอะมันอาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่แบบพอทะเลาะกันฉันขออยู่ห่างๆก่อนฉันขอหนีไปสงบสติอารมณ์ก่อนอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ อ่ะโอเคก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่ มีคู่นะคะเป็นแฟนเป็นสามีภรรยากันสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆสวัสดีค่ะ